คุณผู้ชมคะปีนี้หลายคนเริ่มรู้สึกนะคะว่าอุณหภูมิบ้านเราร้อนขึ้นต่อเนื่องแล้วก็ยาวนานค่ะแทบจะใช้ชีวิตอยู่ในบ้านไม่ได้เลยนะคะสอดคล้องกับองค์การสหประชาชาติหรือว่า UN นะคะได้ประกาศให้โลกของเราสิ้นสุดยุคโลกร้อนเข้าสู่ยุคโลกเดือดแบบเต็มตัวเรียบร้อยแล้วนะคะแต่นั่นไม่ใช่แค่ไทยที่จะได้รับผลกระทบหมายถึงทั่วโลกก็จะได้รับผลกระทบด้วยจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศแบบสุดขั้วด้วยน้ำมือมนุษย์ค่ะ คุณผู้ชมคะเวลานี้นะคะโลกของเราเหมือนตั้งอยู่บนกองไฟเหมือนกับระเบิดเวลาเลยค่ะแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าทั้ง 193 ประเทศทั่วโลกเขาจะไม่มีแผนในการแก้ไขปัญหานี้พวกเขามีการทำแผนเหมือนกันค่ะเสนอต่อ UN นะคะแต่แผนที่ว่านี้กลับไม่ได้ทำให้โลกนั้นดีขึ้นแต่กลับทำให้อุณหภูมิของโลกร้อนพุ่งสูงขึ้นอยู่ที่เกือบ 3 องศาเซลเซียสเลยทีเดียวนะคะนั่นก็หมายความว่าแผนที่แต่ละประเทศทำไปไม่เพียงพอที่จะทำให้โลกของเรานั้นเย็นลงอยู่ที่ประมาณที่ 1.5 องศาเซลเซียสตามที่เป็นข้อตกลงของทั่วโลกในเวลานี้ค่ะ คุณผู้ชมคะเรื่องราวที่ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปเห็นดังต่อไปนี้นับว่าเป็นเพียงเสี้ยวเดียวของมหันตภัยร้ายจากภาวะโลกเดือดที่อยู่ใกล้ตัวคนไทยมากที่สุดในเวลานี้ค่ะ ดิฉันกำลังเดินอยู่ในคลองมะขามเท่าอู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะมีความยาวตั้งแต่อำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทถึงอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีระยะทาง 104 กิโลเมตรคลองแห่งนี้ถือว่าเป็นเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงพื้นที่การเกษตรเกือบ 300,000 ไร่ด้วยกันนะคะแต่ปัจจุบันนี้เราสามารถที่จะเดินลงมาในคลองแบบนี้ได้เพราะน้ำแห้งขอดไม่มีน้ำสักหยดสามารถเดินลงมาเล่นกลางคลองแบบนี้ได้ค่ะคุณผู้ชมคะไม่ใช่มีแค่ชาวนาเท่านั้นที่ได้รับผลกระทบจากการขาดน้ำจากคลองส่งน้ำแห่งนี้ค่ะ คลองไม่มีน้ำข้าวไม่รอดพืชสวนอย่างมะม่วงก็ไม่รอดเช่นเดียวกันนะคะเจ้าของสวนมะม่วงที่จังหวัดสุพรรณบุรีที่ถือว่าเป็นแหล่งปลูกมะม่วงขนาดใหญ่ของประเทศไทยอีกแห่งหนึ่งต้องยอมปล่อยให้มะม่วง5 ไร่ที่เห็นอยู่ตรงนี้ยืนต้นตายค่ะเพราะว่ายื้อรอฝนไม่ไหวและหากจะไปซื้อน้ำมารดมะม่วงก็ไม่มีทุน
ผมดูแล้วช่วงอุณหภูมิ ในเดือนนี้มันประมาณแค่ 40 จะไม่ถึงด้วยประมาณหย่อนๆ 40 แต่ปีนี้มันขึ้นมา 43 42 43 ถือว่ามัน ภาวะที่ว่าโอ้โหร้อนจัดจริงๆปีนี้ต้องยอมรับ เนื่องจากชลประทานก็ไม่ปล่อยน้ำมาด้วยถ้าเกิดมีน้ำในทุ่งเนี่ยอย่างน้อยความเย็นจากไอน้ำมันก็ยังเกิดขึ้น มันจะไม่ร้อนแบบนี้แต่นี่มัน พอชลประทานปิดน้ำปัญหามันเกิดทุกปีกับการปิดน้ำนะครับถ้าเขาปล่อยมาแบบเลี้ยงท้องคลองให้ชาวบ้านได้สูบมาใส่ร่องสวนมะม่วงเนี่ย ยังไงมันก็อยู่ได้
ภาวะโลกเดือดจึงไม่ใช่เพียงการเพิ่มอุณหภูมิแต่ยังมีผลกระทบมหาศาลต่อสิ่งมีชีวิตทั่วโลกค่ะ คุณผู้ชมคะผู้เชี่ยวชาญด้านภัยพิบัติคาดการณ์นะคะว่าอุณหภูมิบ้านเรานั้นจะร้อนสูงขึ้นอยู่ที่ประมาณ 0.3 องศาเซลเซียสค่ะแม้ว่าจะเพิ่มขึ้นเพียงหลักจุดทศนิยมแต่ว่าความรุนแรงของภัยพิบัติไม่น้อยตามนะคะจะเสี่ยงเกิดภัยแล้งรุนแรงมากถึง 6 เท่าด้วยกันค่ะและนี่คือรอบของการเกิดภัยพิบัติในรอบ 10 ปีนะคะ 622 ดิฉันไม่ได้ใบ้หวยค่ะแต่จะเป็นความรุนแรงของภัยพิบัติตอนนี้ไทยเจอภัยแล้งไปแล้ว 6 ครั้งด้วยกันสถานการณ์ปกติ 2 ครั้งคือไม่ท่วมมากไม่แรงมากนะคะน้ำท่วมใหญ่เราเคยเจอมาแล้ว 1 ครั้งค่ะเมื่อปี 2554 นะคะนั่นหมายความว่ายังชะล่าใจไม่ได้ค่ะเรายังขาดอีก 1 ครั้ง
พอโลกเดือดอย่างที่ผมบอกว่า ต่างกันที่ทศนิยมเนี่ย
เออ
ความรุนแรงมันต่างกัน 5-6 เท่านะ
ค่ะ
นั้นอย่าไปชี้ว่าต่างกันที่ทศนิยมแล้วไม่มีอะไร นั่นแหละเขาอย่างนั้นเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
เขาก็เลยต้องออกมาเตือนและก็เรียกร้องให้ทุกประเทศเนี่ยโดยเฉพาะประเทศมหาอำนาจนะ ให้ทำทันทีแต่มหาอำนาจไม่ฟังนี่ นะมหาอำนาจก็ยังใช้นะยังทุ่ม GDP ตัวเอง GDP อินเดียโต 7%
อืม
นะฮะในขณะที่ประเทศอื่นเขา1
ค่ะ
ประเทศไทย 1.8 นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เลย
ค่ะ
GDP เอาตัวเองไว้ก่อน
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นจึงเป็นอันตรายต่อโลก
ค่ะ
อย่างยิ่ง
เป้าหมายที่โลกจะไปที่ 1.5 องศาเซลเซียสจะต้องทำ2เป้าหมายดังต่อไปนี้นะคะภายในอีก 6 ปีข้างหน้าหรือปี 2030 ค่ะทั่วโลกจะต้องลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้ได้ถึง 50% ด้วยกันแล้วก็ภายในอีก 20 ปีข้างหน้าหรือปี 2050 จะต้องเป็น Net Zero ค่ะนั่นหมายความว่าปล่อยก๊าซเรือนกระจกออกไปมากเท่าไหร่จะต้องดูดกลับมาเท่านั้นแต่คุณผู้ชมคะทั้งสองเป้าหมายเป็นเรื่องยากแล้วก็เรื่องท้าทายค่ะเพราะแม้แต่ชาติยักษ์ใหญ่มหาอำนาจก็ทำไม่ได้นั่นจึงทำให้เราเห็นนะคะว่าจุดพลิกผันโลกไปต่อไม่ได้แล้วค่ะดังนั้นการที่โลกจะมีอุณหภูมิพุ่งสูงร้อนไปจนถึง 3 องศาเซลเซียสตามที่ดิฉันอธิบายไว้ข้างต้นก็ไม่ไกลเกินจริง